ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับวันนี้ลุงเด่นจะปลามาจอมเบ็ดนะครับ เป็นปลาปลาหมอนะครับครับ สดๆเลยใช้เหยื่อเป็นกุ้งสดนะครับเดี๋ยวเราติดตามครับเอาเลย ครับปลาหมอปิ้งมันขนาดนะปลานี่นะระวังเนอะ ครับได้สองสามตัวนะครับ เหยื่อมันเขา เหยื่อเขาก็ใช้กุ้งนะครับ กุ้งฝอย อ่ะเสียบนี่ให้หน่อยลองเสียบกุ้งพอเราเดี๋ยวมีมือไทย สูตรนี่สูตรป่าชาตินะครับใช้กุ้งฝอย ลักษณะของการเสียบเหยื่อ ใช้กุ้งฝอยนะครับ ครับอ่า เดี๋ยวเราไปจอบดูครับ ครับดูบรรยากาศของเป็นหนองน้ำนะครับหนองนี้ลึกมากลึกประมาณสี่เมตรห้าเมตรครับบ่มีสามารถที่จะสูบมือแห้งได้นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ มากับน้องบ่าวสองคน ครับ น้ำใสเห็นเห็นพื้นดินเลยครับ เทคนิคของการเอาตกปลาหมอนะครับ ปลาหมอนี่เขาต้องแบบ ถ้าวางไปสักครึ่งนาทีหรือหนึ่งนาทีมันกินเขาต้องยกขึ้นหน่อยนึงนะครับ เหมือนกับตอนที่มันว่ายมาแล้วมันไม่เห็นอะไรถ้าเขาถ้ามันว่ายมามันเจอแบบนี้มันก็จะ นี่ครับ ปลาหมอนี่นะครับที่ว่าเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากไหมครับ ที่ว่าปลาหมอตายเพราะปากเพราะหมาปลานี่แหละเป็นปลาหมอ เวลามันกินเบ็ด มันจะลืนเบ็ดครับ ส่วนมากมันจะลืนนะครับ พอมันลืนเบ็ด วิธีที่เราเอาเบ็ดออก มันเองก็ต้องตายครับเกิดเลยเป็นสุภาษิตที่ว่า ปลาหมอตายเพราะปากเดี๋ยวถ้ามันกินเบ็ดผมจะขึ้นดูเนี่ยว่า มันจะลืนเข้ามาในท้องมันเลย เวลาเขาออกนี่มันจะยากมันก็ต้องตายครับ ครับผมเดี๋ยวเราติดตามนะครับ ครับเล่นเบ็ดแล้วครับเล่นเบ็ดแล้วเห็นไหม พอเราถ่ายแล้วเกิดมาเล่นเนาะ ครับ มันกินไปไวมากเลยเดี๋ยวลองตัวใหม่ดูนะครับ เอาลงปุ๊บถ้ามันอยู่โซนนี้มันจะกินเลยนะปลาพวกนี้มัน มันเป็นปลาล่าเนื้อ ครับ นี่ครับนี่ครับ พอวางปุ๊บมันจะ มันตอดเลยนะ แต่ก็มีปลาตัวเล็กเยอะนะครับ ครับผมนี่ครับ เทคนิคของการตกปลาหมอนี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยตัวตัวเล็ก ครับ คือเขาต้องเปลี่ยนทีบ่อยนะครับเพราะว่าที่หนึ่งมันจะอยู่ โมงหนึ่งมันจะอยู่ สามสี่ตัวเองครับนี่ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของปลาหมอ ปลาหมอนี่ มีหลายชื่อนะครับปลาหมอปลาสตูป ปลาจ้างยำนะครับ อ่าแต่แต่ตัวนี้บลืนเบ็ดนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราต่อดูตัวต่อไปครับ บรรยากาศครับ ครับนี่ครับเราต้องเปลี่ยนมงไปเรื่อยๆนะครับ ดูกุ้งไปละ น้ำก็ไม่ได้ลึกครับ น้ำตื้นๆเอง ครับเนี่ยดึงที่ได้ที่ ครับ <laughs> อ่า ตัวนี้ลื่นก็ลองสังเกตดูครับ มันชอบจะลื่นนะ กล้องผมนี่มันไม่ค่อยโฟกัสว่ะนี่ครับ ป่าหมอป่าสตูปหรือป่าจ้างยำนะครับบรรยากาศ ดีมากเลยครับ เดี๋ยวตอนเย็นนี้เอาไปแกงเซนอครับเดี๋ยวผมเจอบวบเยอะเลยเดี๋ยวพาไปเก็บบวบเลยครับ ตัวปลาขยายนะแต่รอบก่อนมาด้วยป่าชาตัวใหญ่มากเลยครับ มือกับอวมเหมือนกันกัน ครับเดี๋ยวใส่คลองเลย นี่ก็ เล่นกันเอาเลยเอาเลยโอ้ เอาละเอาเลย เอาละเอาแล้ว ก็ได้บรรยากาศดีครับบรรยากาศบ้านเฮา ถ้ามันมากินก็คือดึงขึ้นนิดนึง
โอ้ยที่นี่ว่ะ
โอ้หลุดไปแล้ว กินไปแล้วกินดึงไม่ปืดๆแหมพอเปลี่ยนเหยื่อปุ๊บพอลงมันดึงเลยนะครับโอ้โหเป็นป่าอย่าง เฮ้ยตึ๊บอุ๊บอุ๊บอืมนี่ครับมาทำตัวละ เห็นหรอ ครับ ได้อาหารเย็นแน่นอนนะครับ แกะเลย เฮ้ยนี่ครับนี่ของผมก็เอาเหมือนกันอุ้ยติดติดติดโคเดี๋ยว ติดติด แต่ป่าติดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว มัวกับไทย ม่วงนี้เยอะครับนี่อะไรที่หานี่ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเว้ย นี่ครับ เอ้ยหน้ามาไหมครับอยู่อำเภอเวียงเชียงรุ่งนะครับเดี๋ยวผมดู ครับ ปลาหมอปลา เออ วันรอบนี้ผมมามันมาคืนมันมาลื่นเบ็ดเลยแต่รอบก่อนมากับปลาชาติกินเบ็ดตลอดเลยครับ ดึงพร้อมกันเลยเอาดึงพร้อมกันเลย แต่ของไอ้มันเป็นกุ้งเน่านะกุ้งตายนะ ดึงนะครับอู้หลุดไปเลย เออมันอยู่นะ ปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงนะเอาปลา ปลาหมอปลากาเนี่ยครับปลาจ้างยำมีหลายจือ ถ้าว่าโม่งไหนมันมีมันก็จะมันก็จะได้ครับ มันที่เห็นดึงของมัด มันดึงไปขำโคนั่น ใช้เหยื่อกุ้งนะครับ ถ้าเป็นกุ้งแรงของมันยิ่งเยอะ สมมุติว่าเขาจะมาตกปลาบ่อเนี่ยเขาไปหากุ้งจากบ่อตรงนี้มาเนี่ยครับ มันจะกินดี ใจอ่าขอเบอร์เจ็ดนะครับ นี่นะตอดพอลงปุ๊บตอดเลยเห็นนะ ใช้ขอเบอร์เจ็ดนะครับ สูตรประชาติ ครับนี่ครับเห็นไหม เอาได้มาเยอะหมอเอาไปใส่แกงนอนะ เห็นว่าไม่เห็นเลย ได้กี่ตัวเองแหละ เจ็ดแปดตัวนี่ก็ถือว่าได้อาหารคาบนะครับ ก็ พอดีเหยื่อกุ้งผมมันมีน้อยเอาเหยื่อกุ้งมาสิบกว่าตัวเองครับ เอามานิดเดียวเอาเจสวิงซ่อน แต่ว่าลองมาจอมดูมันมีจริงก่อนนะครับ ปีนี้มันเริ่มกินหรือยัง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ ถ้าว่ามันโอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่กุ้งครับเอามาเอามาตกใหม่นะครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามครับ เดี๋ยวพาไปดูบวบครับ ครับนี่ครับ ทางกลับบ้าน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูอ่าบวบ เยอะมากเลย นี่ครับต้นบวบนะครับ เอาไปเยอะๆเพื่อจะได้แกงเลียงนะครับ หรือว่าเอาไปแกงเซนอเนี่ยครับ เก็บเลยละ อันนี้เอาเอาลูกพองามพองามกันเดี๋ยวเรา นี่ครับ เดี๋ยวเอาลิ้นแตะพอมัน หวานเป็นพันธุ์หวานครับ เยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย นี่ก็เนี่ย เนี่ยอ่อนๆเอาไปต้มกับเอาไปลวกกับน้ำพริกอร่อยครับนี่ มาให้มาสวนได้ของกลับบ้านแน่นอนครับ ไผ่มันกับนี่ บอน <laughs> บอนหวานนะครับ เนี่ยแกงบอนนะครับ เนี่ย เอาไปทำเป็นแกงบอนนะครับบอนหวานเยอะแยะเลยเห็นไหม มันนอนตามพื้นเลย ที่มันออกเองตามธรรมชาตินะครับ เยอะแยะเลยเห็นไหมอ่ะแกใส่นี่ ใส่ถุงกุ้งเขาเนี่ยครับ ครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ที่จริงอีกอีกหน่อยนะครับ ถ้าหน้าหนาวนะเดี๋ยวจะได้มีคลิปนี้แน่นอนครับนี่ครับ เห็นหมายผมหรือยังครับเอ่ออยู่บนต้นนู่น เราก็จะยิงป่าตรงนี้ครับ รอให้มันหน้าหนาวแป๊บนึงนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับผมจะกลับบ้านแล้วครับ